ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมันสำหรับวันนี้นะครับผมคิงบ้านพลเมืองดีนะครับมีวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับชื่อรุ่น ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงปู่แผ้วนะครับอายุในวาระเก้าสิบเก้าปีนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดวันนี้ มีมาให้ชมกันนะครับ อ่าสำหรับอ่าพี่ๆที่สั่งนะครับจองนะครับ เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับจำนวนสามสิบเก้าท่านนะครับวันนี้ผมได้ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆรอรับรอชมความสวยงามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มีมาให้ชมนะครับเพียงสามเนื้อเท่านั้นนะครับ ก็เมื่อวานนะครับผมได้ เนื้อนวโลหะมายี่สิบเหรียญนะครับปรากฏว่าหมด เมื่อวานหมดเลยนะครับจึงไม่ได้นำมาให้ชมวันนี้จึงมีเพียงแค่เนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทแล้วก็เนื้อเงินนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาชมเนื้อทองแดงกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ เหลือสิบกว่าเหรียญนะครับตอนนี้ นี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าที่ระลึก พระราชมงคลวชิราคม นี่เหรียญดีน่าเก็บนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ นี่ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะครับก็สามารถเลื่อนตัวเองนะครับให้มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นะครับด้านหน้าที่ระลึกด้านหลังฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ นี่ครับเนื้อทองแดง สวยงามนะครับทุกเหรียญ เหรียญนี้เปิดไว้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเปิดเบาๆแบ่งปันกันใช้นะครับ ต่อไปเป็นเนื้อทองฝาบาท นี่เนื้อทองฝาบาทนะครับงดงามดุจทองคำ นี่ ที่ระลึกเนื้อทองฝาบาทนะครับจะต่อโค้ดด้านหลังนะครับเลข number ด้านหลังอ่าเหรียญนี้เลข number หนึ่งสอง แปดเก้าอ่า อ่าเหรียญนี้มีพี่ๆ ผู้ใหญ่ใจดีจองแล้วนะครับต่อไปเหรียญที่สองนะครับให้ชมผมมีเพียงสามเหรียญเท่านั้นนะครับวันนี้ เพราะว่า สร้างน้อยนะครับ อ่าดูนะครับ มาดูเหรียญนี้ อ่าเหรียญพอสวยนะครับเลขหนึ่งสองหกหก นี่ หนึ่งสองหกหก อ่าเหรียญนี้เปิดในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่สาม เนื้อทองฝาบาทเช่นกันนะครับ นี่ นี่อ่าเลขสวยนะครับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เปิดในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นกันนะครับ อ่าต่อไปเป็นเนื้อเงินนะครับนี่มีไม้ชมห้าหกเหรียญนะครับ สำหรับยอดเนื้อเงินผมก็ซื้อมาห้าสิบเหรียญนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่สิบกว่าเหรียญเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้เป็นเลขสามหลักนะครับมาชมความสวยงามเลขสองสองเจ็ดนะครับจะมีมูลค่าสูงกว่าเลขสี่หลักนะครับ นี่ เลขสามหลัก สวยๆเงา วิบวับนะครับนี่ข้างหน้าตอกเลข number ตอกตาพัดยศแล้วก็ตอกคำว่าเงินนะครับ อ่าสังเกตนะครับ เหรียญรุ่นไหนที่มีคำว่าที่ระลึกจะแพง ทุกรุ่นนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับด้านหน้าที่มีคำว่าที่ระลึกนะครับแพงทุกรุ่นนะครับ นี่ด้านหลังนะครับชมความสวยงามตาพัดยศแล้วก็เป็นยันสวนคู่รุ่นแรกนะครับ นี่ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับในวาระเก้าสิบเก้าปีนะครับตอนนี้ราคาก็เริ่มสูงขึ้นนะครับตามรุ่นพี่นะครับก็คือรุ่นเหรียญยันสวนเก้าเก้านะครับเป็นเหรียญที่ วาระแรกนะครับใน วาระเก้าสิบเก้าปีของหลวงปู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับสองสองเจ็ดนะครับ อ่ามาดูเลขสี่หลักกันบ้างนะครับหนึ่งแปดสามสาม ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับนี่หนึ่งแปดสามสาม นี่ เงาวิบวับ ใบหน้าหลวงปู่สวยงามชัดเจน อ่านี่ครับ อ่าเหรียญเนื้อเงินนะครับเปิดในราคา สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ วัตถุมงคลของผมนะครับที่นำมาเปิดขายให้พี่ๆนะครับ จะเป็นราคาปัจจุบันนะครับไม่ใช่ราคาเมื่อวานและก็ไม่ใช่ราคาอนาคตนะครับ อ่าพี่ๆที่เช่ากับผมไปนะครับสบายใจได้นะครับเช่าในราคาปัจจุบันนะครับพี่จะเอาไปใช้เองก็ดีนะครับเป็นสิริมงคลในชีวิตพี่จะเอาไปออกต่อไปขายต่อก็ได้นะครับก็มีกำไรนะครับเพราะว่าผมเปิดในราคาถือว่าเป็นราคาที่ถูกพี่ๆสามารถ ซื้อหาได้นะครับนี่ชมความสวยงามนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งใครอยากได้บูชาก็นำไปได้นะครับนี่ถือว่าเลขสวยนะครับองค์นี้หนึ่งแปดสามสามเปิดให้บูชาในราคา สี่พันแปดร้อย บาทนะครับนี่ สวยเลยนะครับทุกเหรียญ อ่ามาดูเลขนี้หน่อย อ่าเลขหนึ่งหก สี่เก้านะครับนี่ ก็ความสวยไม่แพ้กันนะครับนี่ หน้าหลังผิวสวยเงาวิบวับนะครับ นี่ ผิวสวยๆเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับอ่าเหรียญนี้พี่เขาจองมานะครับนี่เดี๋ยว ให้ชมนะครับหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับนี่ สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ เหรียญนี้ ตอนนี้ผมก็เหลือน้อยแล้วนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ มา ตอนนี้เหลือน้อยนะครับหายากแล้ว สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับในวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับรุ่นเลื่อน ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับสามารถทักมา พูดคุยกันสอบถามราคาปัจจุบันกันได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางที่หนึ่ง Facebook ชื่อคิงบ้านพลเมืองดีช่องทางที่สอง ไลน์ เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หก และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หก ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่าไม่ ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้าที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมในคลิปต่อๆไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ถึงพี่ไม่ได้เช่าผมพี่เข้ามาชมผม ผมก็ดีใจกราบขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเหรียญ รุ่นใหม่ร้อนแรงมาให้พี่ๆชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้นะครับขอบารมีหลวงปู่แผ้วนะครับ จง ปกปักรักษาพวกพี่ทุกท่านนะครับ ให้ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งดังพรหลวงปู่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ